จะมีสามอันที่ love จริงๆ ก็คือจะเป็น Monster Inc เคียวกุนอาโล สามอย่าง แต่ว่าอะไรที่เป็นแบบของสะสมของเด็กรุ่นใหม่ อะ
อุ๊ยทำไมพี่ฟ้าใช้คำว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะ ตัวเองก็ยังเป็นเด็กรุ่นนี้อยู่
เรามัน Gen นี้
บ้าบอเป็นเด็กรุ่นนี้อยู่
เรา Gen X หรือ Gen Y
จนมาเห็นกับตา
อือหือ โอ้โหหล่อว่ะ แต่ TikTok จะแบนอีกไหม
ไม่แบนแล้ว
โอเค
อยู่แล้วครับ
โหหล่อไปไหนเอ่ย
เขาเรียกหรือยังยังไม่รู้ฟังเขาเรียกยัง
อย่าเพิ่งเรียกเลยค่ะ
ยัง
อย่าเพิ่งเรียกเลย
ฮะ
ยังเขานั่ง
แต่ว่าพี่ฟ้าหิวข้าวหรือยังคะ
หนูไม่กินข้าวหรอก
กินข้าวไหมหิวอ่ะหรือหิวหรือเปล่า
มะม่วงเนาะ รอร้าน
หล่อจุง โอ้โห